อยากรู้ไหมครับว่า แพลนปูนเนี่ยเขาผสมคอนกรีตยังไง เริ่มจากนะครับเอาปูน ไปเก็บไว้ในไซโลด้วยวิธีการปั๊ม จากห้อง control ปูนจะถูกลำเลียงเพื่อรอการชั่งน้ำหนัก หินกับทราย จะถูกลำเลียงไปพักเพื่อรอการชั่ง หินจะมีสองขนาดก็คือมี หินเบอร์หนึ่งกับหินเบอร์สอง การผสมด้วยแผ่นปูนเนี่ยจะใช้วิธีการชั่งน้ำหนักทั้งหมดจากห้อง control โดยการชั่งปูนก่อน ชั่งปูนเสร็จก็ชั่งน้ำหนักน้ำผสมคอนกรีต ตวงสารผสมเพิ่มที่เราเรียกว่า admixture เข้าไป ชั่งหินชั่งทราย หินกับทรายที่ชั่งแล้วเนี่ย จะถูกลำเลียงไปยังถังผสมข้างบน ตัวถังผสมเนี่ยจะทำการผสมระหว่าง ปูนทรายหินน้ำซึ่งรวมกันเราเรียกว่าคอนกรีต คอนกรีตที่ผสมแล้วเนี่ยจะถูกส่งไปยังรถ Ready Mix เพื่อส่งไปหน้างานต่อไป ใครคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์พิมพ์มีประโยชน์ให้หน่อยครับ